สวัสดีครับอาร์ตครับจากเพจ ARTMUCH ครับก็วันนี้จะมาพูดถึงหน่วยรบพิเศษของสหรัฐอเมริกาครับกองทัพสหรัฐก็เป็นกองทัพที่มีความแข็งแกร่งนะแล้วก็เวลาใช้ปฏิบัติการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ใช้หน่วยรบพิเศษในการปฏิบัติงานที่ เรียกว่า smooth นะครับแล้วก็ ประกันความสำเร็จ คือคำว่าหน่วยรบพิเศษในภาษาอังกฤษเนี่ยคือ Special Operation Forces นะครับ เอส โอ เอฟ นะครับมีความแตกต่างกับ Special Forces นะครับหรือ เอส เอฟ นะครับ SOF กับ เอส เอฟ เนี่ยมันกินความไม่เท่ากันนะครับคำว่า SOF เนี่ยมันเป็นคำที่กินความได้กว้างกว่านะครับถ้าพูดแบบอธิบายง่ายๆก็คือว่ามันรวมทั้ง เอส เอฟ นะครับแล้วก็กรนะครับแล้วก็ปจวเข้าด้วยกันนะครับรวมถึงหน่วยบินปฏิบัติการพิเศษรวมถึงหน่วยอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นหน่วย ปฏิบัติการพิเศษนะครับปัญหาคือว่าในภาษาไทยเนี่ยคำว่าปฏิบัติการพิเศษมันถูกใช้โดยหน่วยที่เป็นแบบว่าหน่วยถีบประตูครับอย่างของทหารอากาศก็จะใช้กรมปฏิบัติการพิเศษใช่ไหมปพอยนะครับหรือในกองทัพบกไทยเองเนี่ยกองพันปฏิบัติการพิเศษก็เป็นหน่วยที่แบบใช้การเรียกว่าอะไรอะ ปฏิบัติโดยตรงอะไรเงี้ยนะครับถีบประตูระเบิดอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นคำว่าปฏิบัติการพิเศษเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันแปลมาจากคำว่า Special Operations เนี่ย ในภาษาไทยก็เลยเปลี่ยนไปเป็นแบบที่มันถีบประตูมากกว่านะครับแล้วก็ทำให้ความเข้าใจของคนไทยก็จะเข้าใจเป็นแบบนั้นไปนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง Special Operations ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีหน่วยอื่นๆที่ใช้ขีดความสามารถในการปฏิบัติการ เพื่อ shape นะครับหรือว่าเพื่อสร้างสภาวะที่เกื้อกูลนะครับให้กับหน่วยอื่นๆนะครับผมมีภาพประกอบอยู่ประมาณ สองสามภาพเดี๋ยวผมก็จะอธิบายประกอบภาพไปด้วยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับหน่วยใหญ่สุดนะครับที่เป็นหน่วย ปฏิบัติการพิเศษนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับก็คือ ยู เอส SOCOM นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกแค่สั้นๆว่า SOCOM นะครับ เอ่อ ยู เอส SOCOM เนี่ยก็จะเป็นหน่วยที่เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหน่วยปฏิบัติการร่วมนะครับก็จะเป็นการรวมเหล่าทัพนะทุกเหล่าทัพเข้ามารวมกันนะครับของทบนะครับก็จะเป็นหน่วยที่ชื่อว่า ยู เอส เอ สองนะครับ United States Army Special Operations Command นะครับ อันต่อมาก็คือเป็นของ Marine นะครับก็คือของนาวิกโยธินนะครับก็คือ Marine Special Operations Command นะครับหรือ MARSOC นะครับอันนี้ผมรู้มาเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษของเอ่อ Marine นะครับเขาบอกว่า Marine เนี่ยเป็นหน่วยที่ตั้งหน่วยรบพิเศษช้าที่สุดนะเพราะว่าเขาเชื่อว่า Marine ทุกคนเนี่ยเป็นหน่วยรบพิเศษอยู่แล้วนะครับอันนี้อันนี้อาจารย์ที่เป็นคนฝั่งอเมริกันเองเขาพูดว่าแบบ Marine เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเข้าตีแล้วแบบว่าเหมือนเรียกอะไรไม่ได้ยึดครองแต่ว่าตีแล้วผ่านนะครับหรือว่าอะไรที่ตีไม่แตกเนี่ยเขาก็ชอบโม้กันว่า Marine ตีแตกได้เสมอนะครับซึ่งเท่าที่ผมเคยเจอ Marine มาก็จะแบบว่าทุกคนก็จะมีความ fierce นะครับแล้วก็แบบมั่นใจมากนะครับ อันต่อมาก็คือ Navy Special Warfare Command นะครับหรือว่าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะครับของกองทัพเรือนะครับ ชื่อเหมือนของไทยเปียบนะครับ ของ กองทัพอากาศนะครับก็ชื่อว่า Air Force Special Operations Command นะครับ แอฟ ซอค นะครับอันสุดท้ายก็คือ เจ ซอค นะครับก็คือ Joint Special Operations Command นะครับก็เป็นหน่วยที่รวมตัวจี๊ดนะครับมาจากเหล่าทัพต่างๆนะครับก็คือพวก Delta Force นะครับหรือว่าพวก SEAL Team ซิก นะครับที่เรารู้จักกันการเลือกใช้ก็จะขึ้นอยู่กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับทีนี้ถ้าดูกิ่งที่มันแตกไว้ด้านข้างนะครับก็คือส่วนที่มันก็จะเป็นหน่วยรบพิเศษที่ขึ้นอยู่กับหน่วยบัญชาการภาคพื้นนะครับภาษาไทยชอบแปลประมาณนี้นะครับภาษาอังกฤษคือคำว่า Geographical Combatant Command นะครับหรือ จี ซี ซี นะครับก็คือ เปิดไปดูสไลด์อื่นก่อนแล้วกันครับกลาโหมสหรัฐเนี่ยมันจะแบ่งโลกมาเป็น หก ส่วนนะครับ ก็จะมีการใช้หน่วยต่างๆเข้าไปดูแลนะครับ อันนี้ก็จะมี NORTHCOM SOUTHCOM นะครับ EUCOM นะครับ AFRICOM CENTCOM แล้วก็ ของเราก็คือ INDOPACOM นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า PACOM นะ เพราะว่าชื่อเดิมมันชื่อ PACOM นะครับ PACOM ที่ว่านี่คือ Pacific Command นะครับ ส่วนออพอเปลี่ยนชื่อเป็น INDOPACOM หมายถึงว่ามันรวมทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียเข้าด้วยกันนะครับ ก็เขาว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดใน หก อันนี้นะครับ แล้วก็โดยส่วนมากแล้วผู้บัญชาการของหน่วยนี้จะเป็นทหารเรือนะครับ กลับมาดูภาพเดิมนะครับ ส่วนที่มันแตกมาด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่ขึ้นอยู่กับหน่วยบัญชาการภาคพื้นนะครับ ก็ จะมีอยู่ เจ็ด อันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมบอกไว้ว่ามันมีอยู่ หก พื้นที่ใช่ไหมครับ แต่ว่าจะมีที่มันเกินมาอีกอันหนึ่งครับ ก็คือ Special Operations Command Korea นะครับ ก็คือ SOCKOR นะครับ ผมเคยคุยกับคนที่ไปทำงานในหน่วยนี้ก็เขาบอกว่ามันก็จะกึ่งๆว่ามันจะต้องไปขึ้นอยู่กับส่วนที่เป็นของเอ่อ INDOPACOM ด้วยนะครับ แต่ว่าเอ่อมันมันซ้อนกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ทำงานอยู่ในพื้นที่เราก็จะชื่อว่า SOCPAC นะครับ Special Operations Command Pacific นะครับ ตัวหน่วยนี้ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเอามาสู่อินเดียเข้ามาใส่นะครับก็ยังเป็น Pacific เฉยๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาผมจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่ผมรู้จักนะครับก็คือส่วนของฐานบกนะครับก็คือส่วน USASOC นะครับมันก็จะมีไส้ในที่ หลายคนรู้จักบางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะอธิบายทั้งหมดว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าดูตามภาพนะครับ USASOC เนี่ยก็จะเรียกว่าอะไรมีพลโทนะครับอยู่คนหนึ่งเป็นผบหน่วยนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยขึ้นตรงอยู่ สี่ หน่วยครับก็คือ First Special Forces Command นะครับก็คือส่วนที่ใช้กำลังทั้งหมดนะครับหรืออันนี้ตัวย่อคือ First เอส เอฟ ซี นะครับอันต่อคือส่วนที่ดูแลเรื่องวิชาการครับก็จะเป็น โรงเรียนและศูนย์สงครามพิเศษนะครับถ้าจะให้เอาชื่อเต็มๆก็คือโรงเรียนและศูนย์สงครามพิเศษจอห์น เอฟ เคนเนดีกองทัพบกสหรัฐนะครับ United States Army John F. Kennedy Special Warfare Center and School นะครับ อันนี้ชื่อเล่นที่ทุกคนเรียกจะเรียกว่า สวิก นะครับ อันต่อมานะครับก็คือส่วนของกรมจู่โจมที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือส่วนที่เป็นหน่วยบินนะครับมันคือ ยู เอส เอ โซ แอค นะครับหรือที่ทุกคนเรียกว่า Night Stalker นะครับก็เป็นหน่วยบินของปฏิบัติการพิเศษนะครับมาดูไส้ในของ First Special Forces Command นะครับหรือ First เอส เอฟ ซี นะครับผมคิดว่าอาร์มของหน่วยนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นบ่อยที่สุดนะเพราะว่าทหารที่มาทำงานในบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะติดอาร์มอันนี้มาเพราะว่าอันนี้คือหน่วยใช้กำลังนะครับก็จะเป็นรูปสายฟ้าสามอันนะครับในหน่วยรบพิเศษของสหรัฐเนี่ยมันจะมีเหล่าอยู่สามเหล่านะครับที่เป็นเหล่าเฉพาะก็คือเหล่ารบพิเศษนะครับปฏิบัติการจิตวิทยาแล้วก็กิจการพลเรือนนะครับฟังถูกต้องแล้วนะครับกิจการพลเรือนเริ่มต้นมาเป็น รบพิเศษก่อนนะครับใส่หมวกแดงก่อนนะครับในสามเหล่านี้นะครับก็จะอยู่ในการจัดของ First Special Forces Command นะครับก็ในส่วนของเหล่ารบพิเศษนะก็จะมี First Group Third Group นะครับ Fifth Group เอ่อ Seventh Group นะครับ Tenth Group นะครับ เอ่อหน่วยที่ทำการในบ้านเราก็คือ First Group นะครับต่อมาครับของเรากิจการพลเรือนนะครับก็จะมีกองพลน้อยกิจการพลเรือนที่ เก้าสิบห้า นะครับก็จะมีอยู่ ห้า กองพันครับแบ่งตามพื้นที่โคคอมที่ว่าไปนะครับหน่วยที่จะมาทำงานในบ้านเราก็จะมาจากกองพันกิจการพลเรือนที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ อันต่อมาคือเหล่าปฏิบัติการจิตวิทยานะครับหรือปจวนะครับก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่มที่สี่กับกลุ่มที่แปดนะครับแต่ไส้ในของสองกลุ่มนี้นะครับก็คือจะมีกองพันอีกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีอยู่เจ็ดกองพันนะครับทั้งหมดส่วนที่มันอยู่ใต้กลุ่มที่มันแบ่งตาม COCOM เนี่ยก็จะมีอยู่ห้ากองพันนะครับกองพันที่มาทำงานในบ้านเราก็จะเป็นกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาที่ห้านะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเรียกว่าอะไรหน่วยสนับสนุนภาพรวมนะครับ อันต่อมาก็คือกองพลน้อยสนับสนุนเออผมใช้คำว่าอะไรดีวะ sustainment นี่เวอร์ชันไทยแปลว่าอะไรมันคือหน่วยที่เป็นสายสี่สายสนับสนุนทั้งหมดนะครับก็จะเป็นอยู่ในนี้ก็เป็นห้าสองแปดนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับอันต่อมาคือส่วนที่ดูแลเรื่องวิชาการครับก็จะเป็น โรงเรียนและศูนย์สงครามพิเศษนะครับเราไปดูไส้ในนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นศูนย์กับส่วนที่เป็นโรงเรียนนะครับเหมือนของไทยเลยนะครับก็ส่วนที่เป็นศูนย์ก็จะมีส่วนของ รบพิเศษกรแล้วก็ปจวนะครับส่วนของโรงเรียนเองก็จะมีตัว เอส ดับเบิลยู ที จี ที่ย่อมาจาก Special Warfare Training Group นะครับ กลุ่มนี้เป็นการจัดพิเศษของเขานะครับที่น่าจะเทียบกับของไทยได้ประมาณกรมนะครับมีสองอันนะครับก็คือ ดับเบิลยู โอ ไอ นี่ก็คือ Warrant Officer Institution นะครับอันต่อมาก็คือ เอ่อ เอ็น ซี โอ Academy นะครับ โรงเรียนของ โรงเรียนของนายทหารประทวนนะครับ จะเรียกว่าโรงเรียนนายสิบก็จะแปลกๆหน่อยครับ ภายใต้กรมจู่โจมที่เจ็ดสิบห้าเนี่ยก็จะมีอยู่สามกองพันนะครับในการจัดหน่วยของอเมริกาเนี่ยเลิกใช้กรมไปแล้วนะครับเลิกใช้ regiment ไปแล้วนะครับแต่ว่ามีจะมีแค่กรมจู่โจมนะครับที่ยังใช้ เวลาใครพูดว่ามาจาก the regiment นะครับแปลว่ามาจากจู่โจมนะครับก็เท่าที่รับฟังมาก็คือเขาบอกว่าตัวจู่โจมเนี่ยมันจะรับจากคนที่เคยทำหน้าที่นั้นๆมาก่อนแล้วนะครับใครที่อยากจะเข้าไปอยู่ในหน่วยจู่โจมเนี่ยก็จะต้องแบบทำงานปกติในหน่วยอื่นมาก่อนแล้วอย่างเช่นคุณอยากเป็นผู้หมู่ในหน่วยจู่โจมคุณก็ต้องเป็นผู้หมู่ใน หน่วยปกติมาก่อนนะครับทำงานดีแล้วไปแข่งกับผู้หมู่คนอื่นๆที่แข่งกันมานะครับเพื่อไปอยู่ในกรมจู่โจมอันนี้นะครับและแต่ละคนก็จะมีเวลาจำกัดนะครับที่พอทำงานได้กี่ปีกี่ปีก็จะต้องกระเด็นกลับมาอยู่หน่วยเดิมเหมือนเดิมนะครับถ้ายังอยากจะกลับเข้าไปในหน่วยจู่โจมอีกก็จะต้องเอ่อไปสอบแข่งคนอื่นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเช่นแบบว่าคุณเอ่อขึ้นมาเป็นผู้หมวดแล้วอะไรเงี้ยคุณก็ต้องแบบเคยเป็นผู้หมวดของหน่วยปกติมาก่อนแล้วค่อยถึงไปแข่งกับผู้หมวดคนอื่นๆเพื่อเป็นผู้หมวดจู่โจมได้นะครับเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับไอ้ตัวกรมจู่โจมอันนี้อีกอย่างก็คือว่าเขาไม่ได้ใช้เครื่องหมายหน่วยที่เป็นแบบเป็น arm เป็นรูปโล่อะไรเงี้ยมันเป็นรูปม้วนเป็นรูปเอ่อ scroll ครับคนที่พูดแบบมี scroll ติดแขนนี่ก็คือแบบว่าเป็นการอวดนะว่าแบบว่า เคยไปอยู่จู่โจมมาอะไรอย่างนี้นะครับเอ่อมาดูภาพสุดท้ายแล้วแหละนะภาพนี้ก็จะเป็นแบบการแบ่งในหน่วยต่างๆที่ทำงานอยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับในพื้นที่ของเรานะก็จะมี SOCPAC นะครับก็จะเป็นหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษแปซิฟิกนะครับมี SOCCOR นะครับก็คือของเกาหลีนะครับมี First Special Forces Group นะครับมี Fifth เอ่อ Sub Battalion นะครับมี เก้าสิบเจ็ด นะครับ Civil Affairs Battalion นะครับตัวที่มันเป็นสีม่วงๆคือเป็น ที ซอก นะครับส่วนตัวเขียวๆจะเป็นหน่วยลูกของ First Special Forces Group นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีประมาณนี้แหละครับ ใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับอ๋อ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะครับ ก็กดกันสักหน่อยนะครับ แล้วใครที่อยากจะคุยกันต่อก็ไปคุยกันต่อในหน้าเพจได้นะครับ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ไปซื้อแพดได้นะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ หน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของผมไปตามได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ